ลักษณะแห่งจิตที่หลุดพ้นด้วยการละนันทิ อีกนัยยะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งรูปทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปทั้งหลายตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งรูปทั้งหลายโดยแยบคายอยู่ เห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งเสียงทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงแห่งเสียงทั้งหลายตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งเสียงทั้งหลายโดยแยบคายอยู่ เห็นความไม่เที่ยงแห่งเสียงทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียงทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงแห่งกลิ่นทั้งหลายตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยแยบคายอยู่ เห็นความไม่เที่ยงแห่งกลิ่นทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่นทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งรสทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงแห่งรสทั้งหลายตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งรสทั้งหลายโดยแยบคายอยู่ เห็นความไม่เที่ยงแห่งรสทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรสทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงแห่งโผฏฐัพพะทั้งหลายตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยแยบคายอยู่ เห็นความไม่เที่ยงแห่งโผฏฐัพพะทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโผฏฐัพพะทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงกระทำในใจซึ่งธรรมารมณ์ทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมารมณ์ทั้งหลายตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อกระทำในใจซึ่งธรรมารมณ์ทั้งหลายโดยแยบคายอยู่ เห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมารมณ์ทั้งหลายตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรมารมณ์ทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้